โอ้ยหอม อืม เครื่องสมุนไพรหลายอย่างเลย อืม ได้กลิ่น ได้รับรส สุดยอด บอกเก่ง แค่น้ำแล้ว <laughs> อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผมมาพ้อกับเก้งน้อยคือเราครับผมมื้อนี้ ได้เมนูห่อหมกครับ มาลุ้นกันครับว่าเป็นหมกหยังนะครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ นี่ครับ ห่อหมกดักแด้ โอ้โห มาแนวหอมอีกแล้ว หอมจริง หอมจริงครับ อุ้ย ห่อหมกปลาซิวนะครับมานี่ เป็นโต ส่วนใส่ไข่น้ำเอือบไข่มานะครับผม นี่เรามาวางอย่างนี้เลยนะครับ อุ้ย มาลุ้นกันอีกครับ อุ้ยนี่ ห่อหมก ลาบปลานิลนะครับผม ลาบปลานิลก็มีเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามอย่างละเฮ้ย อันนี้ห่อหมกอะไรเอ่ย อุ้ย นี่ ห่อหมกกุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอยบ้านเฮา หาเถอะ เห็นอยู่บ่ครับนี่ มา สี่อย่างสี่มุมนะครับ กับติ๊บข้าวเหนียว ฮ้อนๆคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งโป๊กไว้ใส่เนาะเอาไว้นี่แหละนี่ ปอเก่งยังบ่เคยลองครับห่อหมกดักแด้ครับ ขอ จัดก่อนครับคำแรก โอ้ยหอม อืม อร่อยครับ อืม ต่อด้วย ห่อหมกปลาซิวครับ เป็นโตเลย อือหือ อือหือ บ่เก่ง แค่น้ำแล้ว <laughs> อืม กินแนวแข็งแข็งแห้งๆ แค่น้ำธรรมดาครับ มีกลิ่นหอมตะไคร้ ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวกลิ่นโดดขึ้นมาเลย นัวครับ มีความนัว อันนี้ก็น่าจะเป็นสูตรเดียวกันนะครับ มีตะไคร้คือกัน อืม อืม อันนี้ครับ ที่เด็ดแหละบอกเก้งว่า อันเนี้ย ห่อหมกลาบปลานิลนะครับผม อืม หอม หอมเครื่อง เครื่องสมุนไพรหลายอย่างเลย อืม อืม ใส่พริกน้ำ อืม กุ้งฝอยเรานะครับ คำใหญ่ๆ โตๆ อืม เข้ากันเลยครับ อืม คู่แล้ว อืม พี่น้องบ่เห็นกุ้งเหรอ อืม อืม อร่อยครับ ดักแด้นี่ มีความมันนำนะครับ มันดักแด้นะครับ อืม ตาโตเลย <laughs> ขอคำใหญ่ๆ หนังชีดแล้ว อืม มีใบมะกรูดนำบ่เก้งหยิบออก นึกว่าใบตอง อืม ฟีลจะคล้ายๆแบบ มกลาบปลาตองนะครับ ผู้ใดเคยกินลาบปลาตองนะ ลาบดิบเหนียวๆข้นๆแล้วเอาไปมก หอม อืม กุ้งฝอยกับบ่แพ้กัน อืม เดี๋ยวท้ายคลิปเฮามา ให้ลำดับกันนะครับว่า <coughs> ห่อหมกอันใด ได้อันดับหนึ่งนะครับผม อืม อือหือนี่คืออร่อยจริงนะครับ <laughs> แซ่บนะ อืม โอ้ นี่ล่ะแซ่บดูดนิ้วของแท้ หมกปลาซิว คำใหญ่ๆโตๆ สะใจดีครับ อืม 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 มาเด้อครับแซ่บๆนำกัน อืม ยุงกินแบบนี้เลยนะ <laughs> หุ่นคู่พร้อม อืม อร่อย ครับ นัว อืม อืม ได้กิน ได้รับรส สุดยอด อืม อืม โอ้โหหอม แค่นี้แล้วครับ <laughs> อืม กินข้าวน้ำกินน้ำไปน้ำมันแค้น อืม ใบตองแห้งครับ โอ้ อร่อยครับ กินน้ำอีกแล้ว อ่ะพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็อยู่แล้วนะครับผม ก็บ่ต้องรุ่นอีหยังแล้วนะครับเพราะว่าการเรียงลำดับเก้งน้อยก็คืออันดับที่หนึ่งที่ให้เลยก็คือ หมกดักแด้นะครับเบิดก่อนหมู่ อันดับที่สอง หมกลาบปลานิลนะครับผมอันดับที่สาม หมกปลาซิวนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็บ่แม่นว่าบ่แซ่บนะครับ ก็แซ่บอยู่แต่ว่า จะเคี่ยวนานหน่อยนะครับผม สำหรับผมรู้สึกว่ามันจะเคี่ยวนาน และก็มันมีหนวดมีหยังครับ กินยากนิดนึงนะครับผมให้เป็นอันดับสี่หมกกุ้งฝอยนะครับผม นะเก้งน้อยก็ได้เมนูห่อหมกนะครับผมมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องก็ได้แซ่บๆนำกันนะครับผมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมคลิปหน้าจะได้เมนูใดมาฝากพี่ต่อน้องได้เบิ่งได้ชมกันกันรอติดตามรอรับชมครับเก้งน้อยศิลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อครับผมคลิปหน้ามาว่ากันใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ